ไปต่อกันที่กรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมขอเชิญชวนเที่ยวงานสุโขทัย Light Up Light and Love ค่ะ นายพนมบุตรจันทรโชติอธิบดีกรมศิลปากรได้เปิดเผยว่ากรมศิลปากรขับเคลื่อนกิจกรรมท่องเที่ยวโบราณสถานยามราตรีอย่างต่อเนื่องเพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐบาลในการส่งเสริมการท่องเที่ยวและซอฟต์พาวเวอร์ของไทยให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายไปสู่ระดับนานาชาติ และนโยบายวัฒนธรรมขับเคลื่อนเศรษฐกิจของกระทรวงวัฒนธรรมที่ต้องการทำให้ประเทศไทยเป็นหมุดหมายของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติในมิติด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม ยกระดับการบริการของพิพิธภัณฑ์โบราณสถานอุทยานประวัติศาสตร์และส่งเสริมสร้างสรรค์ทุนทางวัฒนธรรมให้เป็นทุนทางเศรษฐกิจ กรมศิลปากรจึงจัดกิจกรรมท่องเที่ยวโบราณสถานยามราตรีโดยอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยจัดกิจกรรมสุโขทัย Light Up Light and Love เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้สัมผัสความสวยงามของโบราณสถานในยามค่ำคืนทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ โดยกิจกรรมภายในงานประกอบไปด้วยการเปิดไฟส่องโบราณสถานยามค่ำคืนในพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์ชั้นใน ประดับไฟโบราณสถานวัดมหาธาตุสุดงดงามแบบเต็มรูปแบบ และยกตลาดท่าน้ำรับเสด็จมาไว้ตรงข้ามวัดมหาธาตุให้นักท่องเที่ยวได้รับประทานอาหารพร้อมดื่มด่ำความงดงามของวัดมหาธาตุ บริการเช่าชุดไทยการจำหน่ายหนังสือกรมศิลปากรและการแสดงทุกวันเสาร์จากวิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัยอาทิ การแสดงวิพิธทัศนารุ่งอรุณแห่งความสุขการแสดงอิงประวัติศาสตร์นักรบแห่งบางขลังการแสดงดนตรีสากล Song of Love การแสดงหมากรุกคน นอกจากนี้นะคะก็ยังมีกิจกรรมพิเศษในวันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยได้ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดกิจกรรมเวียนเทียนตะคันเนื่องในวันมาฆบูชาณวัดมหาธาตุอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยโดยจะมีการแจกตะคันฟรี 400 อันค่ะและมีการแสดงโขนจากวิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัย สำหรับในวันศุกร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 ชวนมาดูหนังรักวันวาเลนไทน์หนังกลางแปลงณบริเวณหน้าวัดมหาธาตุลงทะเบียนรับตะคันรูปดอกกุหลาบจำนวนจำกัด 200 อันนะคะจุดแสงแห่งรักนำไปบูชามหาธาตุในวันแห่งความรักหรือเก็บเป็นของที่ระลึก แต่งชุดไทยเที่ยวงานสุโขทัย Light Up Light and Love เมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรมในบรรยากาศสวยงามของสถานที่ทางประวัติศาสตร์ยามค่ำคืนทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เริ่มตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ 2 มีนาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ณ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย จังหวัดสุโขทัย สอบถามเพิ่มเติมค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ 055 697 527 หรือเข้าไปดูรายละเอียดผ่านทาง Facebook อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยค่ะ